สิบหก คุณลักษณะบุคคลที่มีสายเลือดพญานาคหรือมีพญานาคคุ้มครอง ยังคงเป็นความเชื่อมาแต่ช้านานเกี่ยวกับพญานาค แต่สำหรับคนที่คิดว่าตนเองมีพญานาคคุ้มครอง หรือมีสายญาณของเหล่าพญานาคจะเป็นอย่างไร วันนี้เราจะมาพูดถึงนิสัยใจคอกันว่า บุคคลที่มีสายเลือดพญานาค หรือมีพญานาคคุ้มครองนั้น จะมีนิสัยดังนี้คือ หนึ่ง เป็นคนเกลียดคนโกหกมาก เกลียดคนผิดสัจจะเป็นที่สุด สอง เป็นคนที่มีวิบากกรรมเกี่ยวกับเรื่องความรักต้องรักอย่างเข้าใจ สาม เป็นคนบุคลิกเจ้าชู้ดูมีเสน่ห์ แต่ถ้าใครทำให้รักก็รักได้ถึงขนาดรักจนหมดใจให้ทั้งชีวิต สี่ ถึงแม้พญานาคจะอยู่ในน้ำแต่กลับมีจิตใจที่ขี้ใจร้อน จะต้องฝึกสมาธิและควบคุมอารมณ์ ถ้าหลุดเมื่อไหร่มารร้ายดีๆนี่เอง แต่ก็สามารถสำนึกผิดกลับตัวกลับใจได้ ห้า เป็นคนชอบของสวยงาม เจ้าสำอาง ใช้เงินเก่ง หก เป็นคนใจนักเลง ใจถึง ถ้าเกิดอารมณ์นักเลงก็นักเลง แต่ถ้าอ่อนโยนก็ละเอียดอ่อนหวาน อารมณ์เปลี่ยนแปลงง่าย เจ็ด มีจิตสัมผัสพิเศษต่อเหตุการณ์ต่างๆ หรือมักฝันว่าตนเองไปในที่ต่างๆ ที่เคยมีบุญผูกพันเอาไว้ในอดีตชาติ แปด ถ้าจะรักใครต้องรู้สึกรักจริงๆถึงจะรัก ถ้าไม่รักต่อให้ดีแค่ไหน ทำให้ตายยังไงใจก็ไม่รัก แต่ถ้ารักแล้วมักจะผูกพันมาก รักแบบไม่รู้ตัวว่ารัก เก้า เป็นคนใจบุญ ชอบทำบุญไหว้พระ ปฏิบัติธรรม สิบ เป็นคนเบื่อง่าย มักจะเสียใจง่าย ขี้เล่น ขี้งอน ขี้อ้อน ขี้น้อยใจ เวลาโมโหชอบประชดประชัน ปากกับใจไม่ตรงกัน แต่ถ้าเข้มแข็งเมื่อไหร่ หัวใจดุจดั่งภูผา ยอมหักไม่ยอมงอ อารมณ์ร้าย สิบเอ็ด ซื่อสัตย์ แม้จะมีโอกาสโกงแล้วรวย หรือมีโอกาสที่ชีวิตจะสบาย แต่ก็ไม่ทำเลวไม่ทำชั่ว เพราะมีความละอายต่อบาป และถ้าไม่ใช่ยังไงก็ไม่ทำ ไม่เอา ยิ่งในศักดิ์ศรีเป็นที่สุด สิบสอง ถ้าถือศีลห้าได้ชีวิตจะดีขึ้นมาก โดยเฉพาะศีลข้อสาม เพราะนาคมีวิบากกรรมเรื่องความรัก และวิบากกรรมเรื่องอารมณ์ร้อน จะต้องฝึกรักษาศีลและนั่งสมาธิให้มาก สิบสาม บุญที่จะช่วยให้นาคหลุดพ้นจากวิบากกรรมอีกหนึ่งอย่างก็คือ การสร้างวัดทำนุบำรุงพุทธศาสนา สิบสี่ ถ้านาคไม่เจอผู้ที่เป็นเนื้อคู่กันจริงๆ ยังไงก็ไปกันไม่รอด ต้องทำใจ หากคู่ไม่เข้าก็จะพลัดพรากจากกัน สิบห้า สุดท้ายคือ ความปล่อยวาง ทุกอย่างเสื่อมสลายหมด สู่จุดปล่อยวางเข้าสู่ทางธรรม นาคถึงจะมีความสุข สิบหก มีนาคอยู่ตระกูลเดียวเท่านั้นที่จะส่งครุฑ มีอำนาจเหนือพระยาครุฑ คือ พระโพธิสัตว์อสุรินทราลาหูสุเรศ ผู้ดูแลความดีความชั่วของมนุษย์ และคอยดูแลปกป้องพระพุทธศาสนา เพราะตามคำทำนายของพระพุทธเจ้า ท่านจะเป็นพระพุทธเจ้าต่อจากพระศรีอริยเมตไตร